และลามาก็บอกว่าสิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คือเราน่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นนะ งั้นขอยืมตังค์หน่อย และแฟรงกินก็ให้ยืมนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าฉันเจองานดีๆเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็มาสรุปเนื้อเรื่องเกม GTA ภาค 5 กันต่อนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยและกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยและกันนะครับและในที่สุดภารกิจที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงสักทีนะครับก็คือภารกิจปล้นโคตรแบงค์ธนาคารยูเนียนนั่นเองนะครับและในภารกิจนี้ทั้ง 3 เกลอนะครับต้องร่วมมือกันและเลสเตอร์ก็พูดขึ้นว่าและในที่สุดวันนี้ก็มาถึงหวังว่าเทเวอร์กับไมเคิลจะปล่อยวางเรื่องเก่าๆและร่วมมือกันนะแต่ดูแล้วก็กัดกันเหมือนเดิมและเลสเตอร์ก็ตัดบทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนกันแผนของเรามี 2 ทางเช่นเดิมแผนที่ 1ปล้นรถขนเงินของพวกมันก่อนและจับพนักงานของมันไว้และเราก็ปลอมตัวเป็นพนักงานเพื่อที่จะเข้าไปรับเงินแทนพนักงานของมันและพอเราได้เงินแล้วเราก็เอาเงินไปใส่รถที่เราเตรียมไว้และก็รีบขับหนีออกมาและเราก็ต้องแฮกระบบควบคุมจราจรด้วยเพื่อช่วยให้เราหนีได้ง่ายขึ้นด้วยส่วนแผนที่ 2 เราจะบุกไปที่หน้าตึกเลยเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกมันส่วนอีกกลุ่มที่แอบอยู่ก็เจาะผนังเข้าไปแล้วก็แอบเอาเงินออกมาและถ้าสมมติว่าเราเลือกแผนแรกเราต้องหารถแต่งมาจำนวน 4 คันนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแล้ว 1 คันนะครับเราต้องหาเพิ่มอีก 3 คันนะแล้วก็ต้องไปขโมยรถตำรวจด้วยที่มี Stingers นะครับ Stingers ก็คือไอ้สปริงหนามที่เอาไว้ดักล้อรถยนต์นั่นเองนะครับส่วนถ้าเลือกแผน B เราต้องไปหาเครื่องขุดเจาะผนังด้วยนะครับผมแนะนำให้เลือกแผน A นะครับเพราะว่าตอนที่เราขับรถหนีนะครับโคตรมันเลยนะครับก็คือขับ 4 คันหนีนะครับฉากอลังการงานสร้างรอเราอยู่นะและเราจะเป็นจะต้องเลือกมือปืน 2 คนคนขับรถ 2 คนแล้วก็แฮกเกอร์อีก 1 คนนะครับและงานนี้มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะและหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปเตรียมตัวนะครับ
All right, let's go.
และก่อนที่เราจะออกปล้นนะครับเราต้องไปหาวัตถุดิบต่างๆมาด้วยนะครับสำหรับรถคันแรกนะครับก็คือรถตำรวจที่มี Stinger นั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับก็จะมีตำรวจอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็แจกรองเท้าไปหนึ่งข้างและเราก็แค่ขับมาจอดที่ใต้สะพานภารกิจก็จะผ่านเลยนะครับ และภารกิจต่อไปเราต้องตามล่ารถแต่ง 3 คันนะครับยี่ห้อบราววัดโดนะครับเป็นรถแต่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองทั้ง 3 แห่งนะครับตอนนี้เลสเตอร์มีแล้ว 1 คันต้องการอีก 3 คันนะครับภารกิจนี้เราต้องเปิดดูในมือถือนะครับแต่ยากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกคนเลยนะครับว่าแต่ละคันอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับคันที่1นะครับอยู่กลางเมืองเลยนะครับเปิดแผนที่ให้ดูแบบชิลๆเลยนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะแล้วก็ขับรถคันนี้แหละนะครับไปที่ ลอสซันโตสคัสตอมนะครับก็คือร้านซ่อมรถที่อยู่หลังปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันที่เราเคยมา โบกแท็กซี่ให้กับไมเคิลนะครับและเราก็แต่งยังไงก็ได้นะครับขอแค่ให้มีล้อแม็กสีดำๆตัวนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้น่าจะเป็นล้อแม็กที่เอาไว้ป้องกัน
Good as new.
Stinger ของพวกตำรวจนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่คันที่2ครับสำหรับคันที่2นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยครับเปิดแผนที่ให้ดูเหมือนกันนะอยู่ใกล้ๆกับร้านขายเสื้อผ้านี่แหละนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านเสื้อผ้าแบรนด์เนมนั่นเองนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแค่ไปขโมยแล้วก็แต่งสีรถแล้วก็ใส่ล้อให้เหมือนกันนะครับต้องเป็นแม็กนี้เท่านั้นนะส่วนรถคันที่3นะครับมันก็จะจอดอยู่บนตึกเลยนะครับนี่เลยมันจะเป็นตึกของลานจอดรถนี่แหละนะครับมันก็จะอยู่กลางเมืองเช่นกันนะครับนี่เลยถ้าเราได้รถคันนี้มาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปแต่งเช่นเดิมนะครับแต่งสีแต่งอะไรก็ได้นะครับนี่เลยนะแต่อย่าลืมล้อแม็กนะครับนี่ล้อแม็กไม่เท่แต่ว่ากัน Stinger ได้นะครับแล้วเราก็ขับรถมาเก็บไว้แล้วเราก็โทรบอกเลสเตอร์ว่าได้ของมาครบแล้วนะ ครับ
The third, it had work done and everything.
และเราก็กลับมาที่ร้านของเทเวอร์นะ ครับก็จะ
Hey, man.
ได้พบทุกคนที่มา
So we really doing this shit. All right, come on, next door.
พร้อมหน้า และก็กำลังจะเปลี่ยนชุดคอสเพย์เป็นตำรวจอยู่นะครับและแฮกเกอร์ก็พร้อม ที่จะรอแฮก
Ah, I know love, homie.
สัญญาณจราจรไมเคิลก็ปลุกความฮึกเหิมนะ
I see y'all.
ครับโอเคเพื่อน
All right, people, let's go.
ยากเดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นโคตรแบงก์
Get in the car, baby.
กันธนาคาร ยูเนียนธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกพวกเราจะ
We're about to make history.
ออกไปสร้างตำนาน
The trucks are en route.
กัน
Let's get to the...
และในภารกิจนี้เราก็ทำตามแผนที่วางไว้นะครับรถคันนี้ก็คือรถที่เอาไว้วาง Stinger นั่นเองนะครับเป็นรถตำรวจนะครับแต่ว่าไปพ่นสีใหม่นะครับให้กลายเป็นสีดำแล้วก็กลายเป็นรถที่เอาไว้ออกปล้นนะครับและเราก็จะดักปล้นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับแล้วก็ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนี่แหละนะครับแล้วก็จับตัวเจ้าหน้าที่ธนาคารมา1คนนะครับแล้วก็ปลอมตัวเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร1คนนั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกกำชับด้วยว่าห้ามทำอะไรโง่ๆล่ะพอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับก็จะมีหัวหน้ารปภ.อีกคนหนึ่งนะครับที่จะพาเราเข้าไปด้านในนะครับเจ้าหน้าที่รปภ.คนนี้ก็ตรวจบัตรของทุกคนเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับเทเวอร์นิดหนึ่งนะครับว่าไอ้นี่ทำไมหน้าโหดจุง
Good. Good.
โอเคไม่ เป็นไรแค่มันฟันเหลือง
Access is good.
และหลังจากนั้นเราก็ตามเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าไปด้านในนะครับเฮ้ พวกนายเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
How's things?
ก็โอเคเรียบร้อยดีครับผม
Good. I bet the freeway is an absolute B**
วันนี้ฉันคิด ว่ารถน่าจะติดสินะ มันก็เป็นแบบนี้ทุกวันเลย
CH today. And you gentlemen have to sit in those trucks bored out of your mind, staring at more money than you know what to do with.
และพวกนายก็ต้องติดแงกอยู่ใน รถที่มีกองเงิน ที่ทั้งชีวิตของ พวกนายคงไม่มีวันได้ใช้สินะ
Okay.
และในที่สุดเราก็ลงมาที่ห้องใต้ดินได้แล้วนะครับและไอ้รปภ.ที่เราจับตัวมามันมีชื่อด้วยนะครับชื่อของมันชื่อว่าเคซี่นะครับใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันชื่อเหมือนผู้หญิงเลยนะพอเราเข้าไปด้านในได้แล้วนะครับเราก็จะได้พบกับทองที่อยู่ห้องสุดท้ายเลยนะครับอลังการงาน
Okay. Gentlemen?
สร้างมากเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับ
We're just holding on to it for the Chinese.
ทองพวกนี้นะครับมีมูลค่ามากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ200ล้านเหรียญสหรัฐนะครับถ้าตกเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ
No, we never want to keep it in the United States. <laughs> Sure, take what you can carry.
1,670 ล้านบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับพอออกมาเคซี่ก็ตุกติกนิดนึงนะครับบอกว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับแต่ไมเคิลก็พาตัวออกมาได้นะครับ
Hey, come on, Casey, suck it up.
และไมเคิลกับเทเวอร์ก็ขับรถออกมาแบบเนียนๆเลยนะครับแล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะจำได้นะครับก็คือเป็นภารกิจแรกที่แฟรงกินกับลามาที่มาจอดรถคุยกันตรงนี้แล้วก็แยกกันหนีจากตำรวจนั่นเองนะครับ
Control, we got the metal. What's your situation?
พอเราขับรถออกมาสักพักหนึ่งนะครับขับมาไม่ไกลเลยนะครับเกิดเรื่องอีกแล้วนะครับแฟรงกินก็โทรมาหานะครับบอกว่าตอนนี้งานเข้าแล้ว ลูกพี่พวกแมรี่เวเทอร์นะมันรู้เรื่องงานนี้ด้วยและตอนนี้มันกำลังไปหาพวกเฮียแต่พวกเฮียไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้เราได้แฮกระบบไฟจราจรไว้แล้วเฮียขับมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจัดการเองมินิเกมนี้ง่ายๆนะครับแค่ทำให้พวกแมรี่เวเทอร์จอดรถติดไฟแดงและไม่ให้พวกมันขับมาเจอรถขนเงินของพวกเราแค่นั้นเลยนะครับพอเราหนีรอดมาได้แล้วเราก็จะได้เจอรถแต่งที่เราเตรียมไว้ทั้ง4คันนะครับพอเราลงมาจากรถแล้วนะครับก็รีบขนทองขึ้นรถแต่งเลยนะครับแต่เทเวอร์ก็บอกว่าเอ้าเกือบลืมเจ้าเคซี่ไปเลยนะเก็บมันเลยดีไหมเนี่ยส่วนไมเคิลนะครับบอกว่าไม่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 ได้มันไม่บอกใครหรอกถ้ามันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเราใช่ไหมล่ะเคซี่ถ้าพวกเราโดนจับได้เราจะบอกว่านายนี่แหละคือคนที่คิดแผนทั้งหมดส่วนเจ้าเคซี่ก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็รีบหนีไปเลยนะครับ
I hope you got a... Okay, we in.
I never saw a thing. Go!
และแน่นอนว่าเทเวอร์ก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่เวลานี้นะครับเราต้องรีบขนทองแล้วก็รีบหนีไปแต่ทว่าแขกของเราก็มาเยือนจนได้นะครับก็คือพวกแมรี่เวเทอร์นั่นเองนะครับแล้วก็สั่งให้ลูกน้องนะครับรีบเก็บทองส่วน3เกอร์ก็จะมาบวกกับพวกแมรี่เวเทอร์นั่นเองนะครับพวกแมรี่เวเทอร์ในฉากนี้นะครับบอกได้เลยว่ามาเยอะมากๆแต่ก็ไม่มีความหมายนะครับก็เก็บเรียบเหมือนเดิมเลยทีเดียวเชียวและหลังจากที่เก็บเรียบแล้วนะครับเราก็ขับรถแต่งของเราออกมาเลยนะครับก็จะมีอยู่4คันนะครับขับออกมาแบบเท่ๆนี่แหละนะครับแล้วก็การขับออกมานะครับบอกได้เลยว่าฉากแอคชั่นนี่ก็เหลือหลายนะครับแบบว่าอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียวนะครับและเราต้องขับรถไปที่ซ่อนของเลสเตอร์นะครับและเลสเตอร์จะเป็นคนเอาทองไปขายเพราะว่าได้ราคาดีและตำรวจก็จะสืบตามไม่ได้ด้วยเพราะว่าเลสเตอร์เป็นคนที่เก่งเรื่องการขายของเถื่อนนั่นเองนะครับ หลังจากที่หนีจากตำรวจพ้นแล้วนะครับเราก็เอารถขนเงินมาส่งนะครับนี่เลยนะแล้วก็จะมีคนมารับไปนะครับก็จะเป็นพวกของเลสเตอร์นี่แหละนะครับส่วนเลสเตอร์จะรออยู่ที่บ้านของไมเคิลนะครับในระหว่างทางที่ขับกลับนะครับแน่นอนว่ามีเรื่องคุยกันเยอะมากๆเลยนะครับเทเวอร์ก็บอกว่านี่เราจะทิ้งรถขนเงินแล้วก็ทองเอาไว้กับพวกนั้นจริงๆเหรอเนี่ยส่วนไมเคิลนะครับก็บอกว่านายเชื่อใจเลสเตอร์หน่อยเซส่วนแฟรงกินน้องสุดรักนะครับก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาเงินไปทำอะไรแต่พวกเฮียน่ะฟังนี่นะฉันบ้าเพราะว่าฉันรวยแต่ฉันเศร้าเพราะว่าฉันประสบความสำเร็จจากการปล้นเมื่อไหร่สองคนเฮียจะเลิกกัดกันสักทีเนี่ย
Oh, I am so sorry.
พอเรากลับมาที่บ้านของไมเคิลนะครับก็จะได้เจอกับเลสเตอร์นั่นเองว่าไงน้องๆเราได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นแล้วนะเซส่วนเทเวอร์นะครับขอถามอะไรสักหน่อยนะครับฉันก็ถามอะไรหน่อยเซทองฉันอยู่ไหนฉันเอามันไปไว้ที่โกดังรอให้เรื่องเงียบก่อนแล้วค่อยเอาออกมาหลอมขายทีเดียวส่วนมันอยู่ที่ไหนน่ะเหรอสมมุติว่าถ้ามีคนถูกจับมันก็จะไม่รู้ที่ซ่อนว่าของกลางอยู่ที่ไหนหรือว่าถ้ามีใครอยากจะหักหลังก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ที่ซ่อนทองไงล่ะและหลังจากนั้นทุกคนก็เถียงกันนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เถียงกันเรื่องไร้สาระนะครับเถียงกันไปเถียงกันมานะครับก็วงแตกเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับในระหว่างที่แฟรงกินกำลังชิลอยู่กับบ้านหลังโตของเขาธนิชาก็มากดกิ่งหน้าบ้านนะครับธนิชาบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังจะแต่งงานกับหมอแล้วแต่นั่นไม่สำคัญสิ่งสำคัญก็คือเจ้าลามาเพื่อนรักของนายตอนนี้มันแย่แล้วมันกำลังจะถูกฆ่าเพราะไอ้สเตรทเรื่องที่ไอ้สเตรทไปหาเรื่องกับแก๊งม่วงไว้ที่ไปลักพาตัวแก๊งของพวกมันมาและตอนนี้พวกแก๊งม่วงกำลังจ้องเอาชีวิตเจ้าลามาและแฟรงกินก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกลามาแล้วก็พวกสเตทแล้วนะครับเพราะว่าพวกนี้หาแต่เรื่องมาให้แฟรงกินนะแต่ธนิชานะครับก็ขอร้องนะครับเพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะฉันแค่อยากจะบอกนายนะว่าลามาน่ะอยู่ที่โรงเลื่อยไม้แถวเมืองพาลิโตเบ้นายอยากจะไปช่วยหรือไม่ช่วยก็แล้วแต่นายแล้วกันนะฉันไปละ หลังจากนั้นแฟรงกินก็ยอมใจอ่อนไปช่วยลามานะครับแต่ต้องโทรหาลูกพี่เลสเตอร์ก่อนนะครับก็คือต้องดูข้อมูลก่อนนะครับว่าเราจะสามารถที่จะบุกทะลวงโรงงานเลื่อยไม้นี้ได้หรือเปล่านะครับแฟรงกินนะครับก็บอกว่าผมมีเรื่องแล้วครับลูกพี่ลามาแขก VIP ของผมนะโดนพวกบันหลักแก๊งม่วงนะจับตัวไปที่โรงเลื่อยไม้แถวเมืองพาโลเตเบ้และเลสเตอร์นะครับก็ตอบว่าโรงเลื่อยไม้แห่งนั้นนะเคยมีแก๊งคนดำแอฟริกันคุมอยู่และมันก็เปิดโรงงานบังหน้าเพื่อที่จะขายแป้งและพวกมันอยู่กันเยอะมากๆเลยนายไปคนเดียวคงไม่ไหวส่วนแฟรงกินนะครับก็บอกว่างั้นเฮียฝากเรียกเทเวอร์กับไมเคิลมาช่วยผมด้วยล่ะถึงจะไม่ถูกกันก็มาช่วยผมด้วยผมขอนั่งงานนี้ช่วยเพื่อนผมด้วยแขก VIP ของผมพอมาถึงโรงเลื่อยไม้แล้วจะได้เจอกับไมเคิลกับเทเวอร์นะครับเทเวอร์ก็บอกว่าเอามันมาทำไมเนี่ยเจ้าไมเคิลเนี่ยข้างในเนี่ยมีพวกบัลลักเต็มไปหมดเลยดูสิฉันกับนายสองคนก็ลุยได้แฟรงกินนายดูไมเคิลสิตัวสั่นยิกๆเลย และเราจะได้เห็นลามาที่กำลังโดนจับตัวเข้าไปด้านในอยู่นะครับไมเคิลบอกว่าฉันขอเป็น sniper ซุ่มยิงนะคอยช่วยพวกนาย2คนส่วนแผนก็คือเทเวอร์กับแฟรงกินจะไปบุกอีก2ทางด้านหน้ากับด้านข้างนะครับถ้าอธิบายง่ายๆก็คือแฟรงกินกับเทเวอร์นะครับจะไปบุกด้านข้างกับด้านหน้านะครับส่วนไมเคิล จะเข้าไปในป่าแล้วคอยซุ่มยิงเป็น cover ให้กับ 2 คนนี้นั่นเองนะครับและการที่บุกหลายๆทิศนะครับก็จะทำให้พวก3เกอร์ได้เปรียบด้วยนะครับและในภารกิจนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอเข้าไปบวกเลยนะครับแล้วก็ไปชิงตัวลำมาออกมานั่นแหละนะครับและหลังจากนั้นทุกคนก็กลับบ้านกันนะครับแบบชิลๆแบบนี้แหละนะครับนี่เลยแล้วก็พาลามาขับรถกลับบ้านนะครับก็จะคุยกันนิดหน่อยนะครับผมว่าไม่หน่อยแหละนะครับขับรถตั้งแต่เมืองทางเหนือลงไปบ้านลามาเลยนะครับลามานี่มันพูดเยอะจริงๆนะครับผมสรุปให้สั้นๆนะครับก็คือไอ้สเตรสนี่มันแนะนำให้ลามาไปซื้อแป้งกับพวกบัลลักแก๊งม่วงที่โรงงานนั้นนั่นเองนะครับแต่ทว่าถูกพวกแก๊งม่วงตลบหลังและก็ลักพาตัวลามาเพื่อที่จะไปแอบฆ่าที่โรงงานนั้นนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าแฟรงกินก็ไปช่วยเพื่อนรักของเขานั่นเองนะครับพอมาถึงแล้วนะครับก็ขอบคุณกันนิดนึงนะครับและลามาก็บอกว่าสิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คือเราน่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นนะงั้นขอยืมตังค์หน่อยและแฟรงกินก็ให้ยืมนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าฉันเจองานดีๆเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้หลังจากที่เดินมาหน้าบ้านของลามาครับเราจะได้เจอกับเดฟนอร์ตันแล้วก็สตีฟเฮนที่มาดักเจอแฟรงกินอยู่นะครับแล้วก็บอกว่างานยังไม่จบพวกเรามีงานให้นายทำงานง่ายๆนายต้องไปเก็บเทเวอร์เพราะเทเวอร์พวกเราควบคุมมันไม่ได้และแฟรงกินก็ถามนะครับว่าทำไมไม่ให้ไมเคิลเป็นคนจัดการเพราะว่าแฟรงกินไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเทเวอร์เลยนะครับและเดฟนอร์ตันก็บอกว่าไมเคิลน่ะมันทำไม่ได้เพราะว่าไอ้เทเวอร์น่ะมันไม่ไว้ใจไอ้ไมเคิลแล้วมันก็เลยเป็นหน้าที่ของนายไงล่ะ
Do this thing.
แต่แฟรงกินก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับ และตอนต่อไปก็จะเป็นตอนจบของเกม GTA V แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม